สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ชินโจ Extreme Thailand นะครับเดี๋ยวจะพาท่านมาดู พนักงานรฟท.นี่ครับ การรถไฟแห่งประเทศไทย ถ้าไม่มีเขานี่รถไฟทั่วประเทศวิ่งไม่ได้นี่กำลังวางรางอยู่ครับนี่ครับไม่ใช่วางระเบิดนะวางรางเพื่อจะให้ประตู สไลด์ได้ไปตามรางนี่ครับนี่ เห็นไหมครับนี่ ใครสนใจก็เบอร์โทรอยู่ข้างล่างนะครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนะครับเบอร์โทรนะครับ <laughs> เบอร์โทรช่างเบอร์อะไรครับ เบอร์โทรช่างตู่นะครับผม
061ครับ
061
75943
759
ทำเองครับทำเอง
ทำเองครับทำเอง
759อะไร
<laughs> จำไม่ได้
0616759431
พูดยังครับพวกเวลาน้อย
9431 นี่ครับที่โค้งนี่เสร็จ
ทำเองทุกอย่างครับทุกอย่างเนี่ยทำ
ส่วนประตูก็
สดๆเลยเนี่ยจากนี่เลย
สุดๆอีกแล้ว
ครับ
สดสด
อ๋อสดๆนี่ครับเชื่อมนี่เชื่อมเหล็กไว้
สดๆจากเนี่ยเลย
ก่อนที่จะเทปูนอีกรอบหนึ่งนะ
ต้องถ่ายอย่างนี้สิถูก
ครับ นี่ครับเดี๋ยวท่าน อีกสักพรุ่งนี้ท่านมาดูนะครับสิงหาก็ จะใช้ปูนเขียวมา เท
ตรงนี้หน่อย
วัดระดับตรงนี้อีกตัวหนึ่งน้องพันเอาเหล็กมาตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
ขึ้นตรงนี้สำคัญนะเนี่ย
ตรงนี้จะรับน้ำหนักเยอะ ครับท่านผู้ชม
โค้งอย่างนี้สวยมากสุด
ก็สเตนเลสเสร็จหมดแล้วครับแล้วก็ใช้อลูมิเนียมเนี่ย เชื่อมเสร็จหมดแล้วครับ
ครบแล้วครับ
ครบแล้ว
ก็เมื่อวานนี้ตัดไปวันมันเหลือ5
ทั้งหมดความยาว 12 เมตรครับ
บานเนี่ยวันนี้เหลือ5 บาน
ประตูหน้าบ้านหลังนี้ครับตัวนี้ตรงทางโค้งนี่ก็อาจจะแผ่นขึ้นมา
พอใส่เสร็จก็พรุ่งนี้ใส่แผ่นนู่นตัดใส่แผ่นนู่น
สัก
ใส่ล้อ
2-3 แผ่น ที่กำแพงนี้รถเลี้ยวเข้ามากลับรถได้เลย
ตัดใส่แผ่นใส่ล้อ แล้วก็
กดรีโมทมาตั้งแต่
ติดฟูดก็ขึ้นเลยก็รออันนี้จบ
ซอยบ้านครับ
รอประตู
มอเตอร์กี่แอมป์กี่เขาเรียกอะไร
2 ตันครับ
2 ตันมอเตอร์2 ตันเหรอ
ต้องสั่งมอเตอร์มามอเตอร์ซื้อได้ทั่วไปใช่ไหมลาซาด้าก็ได้ใช่ไหม ช่างถูก
สั่งผมดิ
ฮะ
ผมใช้อยู่
ต้องสั่งผมสิ
เอาแล้วผมจะรู้ไหมคุณไม่บอก พี่นพรถตู้เข้าได้ไหมครับพี่นพ
ได้
นพ เจยาตายแล้วนะ
อ๋อ
รู้แล้วจ้ะ
ต๋อมบอกอยู่
ใครสนใจรถตู้นะครับราคากันเองก็ คุณนพของเราเองครับซอยบ้านผมเนี่ยเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับนพ
ตับ
เบอร์โทรศัพท์
นี่
อะไรครับ
ติดต่อรถตู้เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับ
0967235060
ครับติดต่อไปขึ้นเหนือล่องใต้ไปไหนได้หมดเลยนะ ผมไปใช้บริการโอ้โหตั้งแต่ไปเรือปีที่แล้วก็เรือสำราญก่อนหน้านั้นก็ไปงานศพพ่อของเพื่อนศักดิ์ที่พิษณุโลก แต่บ้านแกนามสกุลมาสุโขทัยแต่ พ่อท่านไปเสียอยู่พิษณุโลกครับ แล้วเราก็ไปไหนกันอีกเยอะแยะนะ ขอบคุณนกเนี่ย สมัยก่อนก็จ่าหลอดไปด้วยตอนนี้จ่าหลอดตายไปแล้วครับ
เอ้า
จ่าหลอดตายแล้ว
จ่าหลอดที่ถึงจ่าหลอดนะ
ถึง
โทรหาหน่อย
นะ
โทรหา
จ่าหลอดตายแล้วจ่าหลอด เหลือไว้แต่ความทรงจำดีๆเฮียหมาก็ตายแล้วครับ พี่ไผ่ก็ตายแล้วครับ ตู่ก็ไปบินส่งอะไรพี่ไผ่นะส่งกระดูก พี่ไผ่ เหลือแต่คนนี้ครับท่านผู้ชมครับ เป็นโควิดก็ไม่ตาย
โรคพยาธิ
นี่ครับ
คนลาวเขาเรียกโรคพยาธิ
ครับ
โรคพยาธิ
ครับ ก็เสร็จงานนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมไปอุ้ย
ก็จะ
ตรงยังตรงยัง
ไม่มันอย่างนั้นแหละ
ผ่าเลยน้องผ่า
โอเค
ไม่เป็นไร
ตรงแล้วใช่ไหม
ตรงแล้วอ่ะ
ได้
เดี๋ยวก็เชื่อมได้ไม่เป็นไร
แล้วก็ต่อ ทีนี้ต้องผ่าปูนฝั่งนู้นครับ
ยกขึ้นมาไม่เป็นไร
มีอยู่ชุดหนึ่งที่ว่า เดี๋ยวถ่ายท่านเห็นอยู่วันนี้ครับพรุ่งนี้จะเป็นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาดูอีกคลิปหนึ่งที่เป็นประตูเสร็จ
อ่ะเดี๋ยวมาคุณวะ
ดัน มันใช้ล้อใช้ลูกปืน นี่ครับ โครงสร้างเสร็จหมดแล้วครับ นี่ครับ
เอาสี
นี่ครับ
กัน
ใช่
อนาคตก็จะปูกระเบื้องด้านในครับแล้วเวลารถเข้ารถออกครับ เราก็จะกดรีโมทมาตั้งแต่
สีรองพื้นหรือกันสนิม
ปากทางเพื่อรถขยับเข้าขยับออกจะได้ง่ายครับ
ก่อนเทปูนอ่ะทาเลย
ครับ
ตัดนี่หัวนี่ก็เสมอกันแล้วก็ ทาเลย
ต้องเชื่อมันนั่นก่อนแล้วก็เทแล้วก็ทากันสนิม
ใช่
เพื่อ
ใช่แล้วตรงนั้นจะต้องทาเยอะหน่อยนะไอ้ที่ ขัดแล้วทา
โค้งที่โค้งนะครับโค้งปิดหมดไม่เป็นไรหรอก
ขอบคุณนะครับพี่ตู่ครับช่างตู่ขอบคุณพี่เอสขอบคุณน้องพันธุ์ ขอบคุณสิงหานะครับ นก ไปหยิบดิไปหยิบเลย
โอ้ย ง่วงนอน
ขอบคุณพี่เอสนะครับพี่เอสต้องไปส่งเมียไปเชียงใหม่ครับ
ครับ
จะไปเข้าดาวที่ไหนก็ไม่รู้ครับอยู่คนเดียวไม่เป็นโสด
เอาก็เราก็ไปเขาดาวโคราชไม่ใช่เหรอปีนี้ ฮะ
ลูกค้าบอกว่าอย่าปิดร้านนะจะมาเข้าดาวที่ร้าน ยังไงกัน
เจ๊แสงเตรียม อุปกรณ์ระเบิดไว้รอเรียบร้อยแล้ว เจ๊แสงเตรียมของไว้รอแล้ว
นี่ครับ อันนี้เราถ่ายรางนะ
ครับ
นี่ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าเพราะว่าลูกค้าบอกว่า
คงไม่ได้ไปละครับดูแล้วเพราะว่า
เปิดร้าน
งานเปิดร้านเปิดใหม่แล้วลูกค้า
อยากมาเข้าดาว
ใช่แล้วอีกอย่างปีนี้หยุดน้อย
ครับ
หยุดน้อยคนไม่ค่อยไปไม่ค่อยกลับใช่หยุด 4 วัน
แล้วรถติดด้วยเบื่อรถติดเนี่ย
ใช่
หยุด4 วันแล้วรถติดนะ
แต่ผมอ่ะ
ติดวันหนึ่งเลยนะ
ใช่แต่ผมเนี่ยผม วันที่31นี่คือวันศุกร์ แล้วก็หยุด ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์แค่นั้นเอง
อ๋อโอเคครับ โอเคขอบคุณมากครับ นี่ครับ
แต่ว่าผมวันที่31เนี่ยต้องได้ไป อาจจะได้ไปครับ โอเคครับผมครับ
ไปแล้ว ถ้าเมื่อวานใครเจาะ
นี่จอดตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ใส่ปุ๊บนู่นน่ะใส่ปุ๊บใส่โทนั่นน่ะ โอ้ ไม่มี อาจารย์ใจพี่อาจารย์ใจพี่ ต้องหาเลยมี
ยังไงนะ
ฮะ
ยังไงนะ
อ๋อ สวัสดีครับ เอาใหม่คัดเอาใหม่ก่อน จะให้เริ่มยังไง
โอเคก็นี่แหละ
เอา ช่องชินโจไหมหรือยังไง
นี่ก็จบ
ไม่ต้องชิน
ตรงชินโจแต่บอกแนะนำช่างตู่ก็บอกเบอร์โทรไปใครแนะนำที่สุด
นั่นแหละลงไปเลย
เบอร์โทร
1 2 3
สวัสดีครับ
เอาไม่เอาดิเหมือนตลกดิ
ฮะ <laughs>
ผมมันก็อย่างนี้ไม่น่าฟังสวัสดีครับ เอาไหม1 2 3
ไอ้ก้าไอ้ก้า นำเสนอแม่ผมตายแล้ว
เอาไทยเอา1 2 3
สวัสดีครับวันนี้ช่องชินโจ Extreme Thailand นะครับจะพามาดู จะเรียกว่านวัตกรรมใหม่ก็ไม่เชิงนะพูดถึงว่า หลายๆคนอาจจะเคยเห็นมาแล้วล่ะแต่ว่า เป็นของใหม่สำหรับที่นี่นะครับเป็นประตู เลื่อนสไลด์
โค้ง
โค้งตาม
ครับ
กำแพงบ้านเลย คือไม่ต้อง แบบคือทำประตูนี้เราจะไม่เกะกะ ทางเข้าออกของรถ
เหตุที่ทำเพราะอะไรครับถนนแคบ
เพราะว่า พื้นที่น้อยพื้นที่ใช้สอยน้อยครับ
ถนนแคบ
เวลาใช่ถนนเล็กไม่ถึง3 เมตรกว่า
ครับ
ก็เลยต้องทำแบบนี้เพื่อจะเอารถเข้าออกได้สะดวกขึ้น โดยเป็นประตู สไลด์แบบรีโมท เหมือนรถไฟเลยครับ
ครับ
นี่
ครับ
ผมก็มาดูงานสแตนเลสไว้เดี๋ยวเผื่อผมจะ อนาคตข้างหน้าจะเป็นผู้รับเหมารายใหญ่ นะครับโดยวันนี้ โดยช่างตู่นะครับช่างตู่
ดู
ก็นี่ครับกำลัง
ช่างตู่ช่างพัน
ช่างตู่ช่างพันช่างสิงหา
ช่างสิงหา ส่วนช่างนั้นไปไหนช่างปุ่ม
ช่างปุ่ม
สละสูตรแล้วครับ
ช่างปุ่มไปสละโสด
ช่างมันเถอะ
นี่ครับกำลังแต่งรางครับนี่
นี่ อันนี้ทำรางครับราง
ทำราง
รางรถไฟ
ครับ
นี่ดู
เอ๊ะจริงๆแล้วพวกนี้ไปทำรางสวนสนุกรถไฟก็ได้ใช่ไหมอย่างเงี้ยรถไฟสวนสนุกเนาะ
ใช่ใช่
ได้ครับ
ดูเชื่อมเป็นเหรอ
นะ
อันนี้ทำตีโค้งโค้งเนี่ย
ครับ
ไม่วัดองศาเลยเหรอ
ไม่
ไม่งัดออกให้มันได้องศา
เห็นไหมมันเข้าเห็นไหมมันเข้าเห็นไหมกำลังจะแก้ท้ายครับ
อ๋อ
ก็จะแก้ท้ายให้
อ๋อ
เมื่อกี้พอเราเนี่ยเปิด
อ๋อ
เมื่
ท้ายมันเข้า
อกี้มันแตกครับเมื่อกี้มันแตก
มันแตก
ปรับใหม่แล้วทีนี้ก็ไหลปื๊ดปื๊ดแล้วไหลปื๊ดปื๊ดแล้วเนี่ย
จริงมั้ยอะไรนะพืช
ปึ๊บ
ใครสนใจนะครับติดต่อช่างตู่นะครับบันไดประตูเขาเรียกประตูสไลด์โค้ง
ครับ ประตู ครับผมประตูรีโมท
แล้วใช้รีโมทติดรีโมทเบอร์โทรไปช่างตู่เบอร์อะไรนะ
061
ครับ
ไม่ต้องเอาท้ายมันออกเหรอ
675 9431
ครับ
ไม่ต้องเตะท้ายออกก่อนเหรอ
ขออีกรอบหนึ่งครับ
เดี๋ยวค่อยก่อนลองก่อนลองดูรอบหน่อย
เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา
ดูจะท้ายไหมล่ะ
ผมว่าน่าจะเอาท้ายออกเพราะยังไงมันก็ต้องออกมาตามนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับต้องให้มันตรง
ถึงเราลองอย่างนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะพี่ตู่นะเพราะว่า ถ้าเราออกปุ๊บเนี่ยเราต้องลองไอ้แนว
ใช่เราต้องลองแนวให้ได้ที่เราตั้งไว้
นี้ก่อน ลองแนวเอ็นก่อนว่ามัน
พื้นที่ไม่ได้ไง
นะ
พื้นที่ไม่ได้
พื้นที่ตรงไหนไม่ได้
ก็ใช่ไงเดี๋ยวแต่เราลองตัวเดียวก่อนไงจะเอาท้ายออกไง
ดันออกไป ดันไม่ได้ดันอีก
ต้องอันนี้อุ้ย
ต้องดันให้มันเข้าให้มันได้รูปสิ
ต้องผ่าเพราะว่าเชื่อมติดหมดแล้ว
ต้องผ่า ออกแล้วก็เชื่อมใหม่ เดี๋ยวบางส่วนก็ตอนนี้ประกอบเชื่อมเป็นโครงต่อวิ่งต่อกันนะเสร็จหมดแล้วครับ ชินโจไปเรียนพิเศษยัง
ขอนอน10 นาที
เขาให้หักไหมอ่ะ
ดึงออกไปเลย ดึงออกเลยเอาตรงเลย โอเคได้แล้ว
เนี่ยไม่ตรงตรงนี้ไม่ตรงเนี่ย
ฮะ
เนี่ยตรงนี้ไม่ตรงเนี่ย
ไม่เดี๋ยวดึงถอยหลังกัน
ดึงถอยหลัง
มาดูตรงไหนที่มันโค้งเนี่ยตรงนั้นมันโค้งเยอะเห็นไหมไม่ตรง
เดี๋ยวผมไปดึงถอยหลังให้
ตรงนี้เหรอ
น้ำอะไรวะ
ต้องดูว่ามันตรงอันนี้ด้วยไหมพี่เส้นนี้
ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ไม่มีปัญหาหรอก
นี่น้ำอันนี้ไปเหยียบสายมันไง
เยอะ
ได้แล้วนี่
เวลา
ได้ไหม
ได้แล้วเอาลองเข็นดู
เอา พันยกลองมา
ตัวลอง
จริงๆอ่ะ
พันยกอันนู้นมาที่มีล้อ
จริงๆมันต้องอยู่ใต้เอ็นนี้นะ
ใช่ใช่มันห่างอยู่
ใช่
ไม่มันต้องอยู่ใต้ ร่อง
ใช่ฝั่งนู้นมันห่างอยู่เท่ากันแหละเดี๋ยวค่อยดึงออกไป
เหรออ๋อ
ล็อกล้อล็อกล้อ
นี่ครับเอา
ต้องมาติดต่อมุมอีก
ต้องมาเสียค่าปรับแล้วก็จะโทรเรียก
วาง
เอาวางเอาช่างตูมาดูดิเดินมันเดินยังไงเอาอธิบาย
นี่ครับ นี่ครับ
ครับ
เข็นไปเลยครับเข็นไปเลย
นี่ครับกดรีโมทอ่ะกดรีโมท นี่ครับมันก็จะมาลักษณะนี้ครับ แล้วก็เลี้ยวนะครับ ครับ แล้วก็ไป นี่
กลับพ่อตกทางกลับมา
ครับแล้วก็กลับครับเอ็นจะขาดไหมเนี่ย
กลับมา ฮะ
ขาด
ตัวพี่ตัว นี่ครับ
ครับ
นี่เสร็จแล้วครับ
ปิดที่รีโมทปิด
เวลา
อันนี้ <laughs> เสียงรีโมทยี่ห้ออะไรนะ
นะ
เสียงรีโมทยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อ National
นี่ครับเองที่ทำเสร็จแล้วเอ้า
ครับ
ช่างตูเสร็จแล้วไอ้แผ่นเนี่ย แผ่นสเตนเลสนะเวลาทำเสร็จตรงนี้แผ่นบางๆเนี้ย เราจะให้มันปิดไงครับปิดสนิท
ก็ใช้แผ่
เอาลองมาดูดิ ยาวแล้วก็จะต่อกัน
นลายไม้ นี่แผ่นลายไม้
เอาแผ่นที่ตัดมาแล้วลองมาใส่ดู
ครับผม
นี่ครับ
นี่ครับแผ่นลายไม้อันนี้ก็จะอยู่ล่างนี้จะปิดอย่างนี้
นี่ สลับ ครับมิด ครับ
อันนี้ก็จะอยู่อย่างนี้ครับ
นี่แล้วก็อันนี้จะล็อกแล้วก็เชื่อมนะ
ใช่ครับตามช่องนี้
ใส่เลสขอบบนขอบล่าง
ครับ ก็จะใส่อย่างนี้ใช่
อันนี้อลูมิเนียมหรือแต่เลส
ครับใส่อลูมิเนียมใส่สแตนเลสล่างบน
เนี่ยประตูพอเสร็จแล้วจะเป็นรูปนี้นะ
ครับผม
เก็บแล้วก็ใช้รีโมทในการควบคุม
ครับ
ท่านเดี๋ยว อันนี้แผ่นนี้เราก็จะมา
พรุ่งนี้ก็จะซอยพรุ่งนี้ครับจะตัด
ใส่ ซอยพรุ่งนี้แล้วก็เชื่อมพรุ่งนี้เสร็จก็จะประกอบรางเลย
ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณ พีเอสมอเตอร์คอร์สครับแล้วก็ เสียพันธ์หนุ่มจีน แล้วก็เสียสิงหานะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือช่างตู่ครับ ช่างตู่ดูท่าทางจะไปอยู่เชียงรายแล้ว สงสัยจะต้องไปอยู่โคราชก่อนแล้วมั้งดูแล้ว
ทำอะไรโคราชก่อน
ให้ ไปนอนโคราชก่อนไปกินปลาโคราชก่อน
ไปแล้วโคราชก่อนสัก
จะดีไหมจะดีไหมดีไหมจะดีเหรอ
ฮะ ดีสิ2 อาทิตย์เอง
โอ้ยอยู่โคราชเนี่ยเรายาปลาปิ้งอาหารไม่เคยขาด
จะกลับไปอยู่เชียงราย
โอ เคครับ
แหมทำเป็น
ทำ
พี่หม่ำไปได้
กี่วันเนี่ยถึงได้ถึงตรงนี้ทำกี่วันรวมทั้งทุบ
2 วันเอง
3 วัน
ทุบเฉพาะไอ้งานนี้ 3 วันแต่ทุบก่อนทุบวันหนึ่ง
ทุบก็ 4 ทุบวันหนึ่ง
นี่พุกอะ
เดี๋ยว
ยิงพุกแล้วก็หนุนขึ้นมาอัดพุกขึ้นมา
งาน วันนี้จะเดินรางให้เสร็จพรุ่งนี้ช่างตู่ก็จะ
พุกขึ้นมา อัดขึ้นมา
ใส่ล้อแล้วก็เชื่อม
พุกขึ้นมาหนุนเลยก็ได้หาอะไรมาหนุนมันเข้าตรงนี้แล้วก็เชื่อมเลย
ตัดเชื่อมให้เสร็จเลยพีเอสก็มาช่วยอีกวันหนึ่งนะครับ ทีมงานชินโจมอเตอร์คอร์สก็ขอขอบคุณช่างตู่ขอบคุณพีเอสขอบคุณ นะครับใครสนใจนะครับประตูเลื่อนสั่งแล้วส่งวัดความยาววัดอะไรเลยแล้วออกแบบมาให้เลยโทรได้ที่เบอร์
0616759431 รับสั่งทำทั่วประเทศ
ขออีกรอบชัด ทับพูดช้าๆหน่อย เบอร์โทร
0616759431
ครับช่างตู่
ช่างตู่
ประเทศไทย
ครับผมเบอร์โทรจะขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ครับ
ประเทศไทย
ครับเบอร์โทรจะตามที่ท่านเห็นข้างล่างนี้ครับ
เบอร์โทร
จะขึ้นอยู่ข้างล่างตามที่ท่านเห็นนะครับเบอร์โทรติดต่อครับ
สวัสดีครับ